สวัสดีค่ะ วันนี้พี่วรรณจะมาทำรีวิวแป้ง 2 ตัวนี้ให้ได้ดูกันนะคะ รีวิวเปรียบเทียบให้ดูนะคะสำหรับใครที่กำลังเล็งๆ จะซื้อตัวไหนมาใช้งานดี ลองมาดูในคลิปนี้ได้ค่ะ พี่วรรณ pre-order Charlotte Airbrush Brightening เซตคู่นี้มาใช้งานวันนี้ได้ของมาแล้วก็เลยจะมาทำรีวิวแป้งให้ได้ดูกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าตัวแป้ง Charlotte Tilbury Airbrush Brightening Flawless Finish Set ตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับแป้งของ Charlotte Tilbury อันนี้เขาจัดมาเป็นเซตคู่นะคะ จะมีตัวสเปรย์น้ำและ Setting Spray มาด้วยนะคะ ราคาสำหรับเซตนี้ที่พี่วรรณสั่งมาก็ได้มาในราคา 1,590 นะคะ รวมส่งแล้วก็ 1,660 บาทค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเนื้อแป้งของ Charlotte Tilbury ตัวนี้กันนะคะ ด้านในตัวนี้จะได้มาประมาณ 9 กรัมนะคะ ตัวตลับของเขาจะเป็นพลาสติกนะคะ เนื้อแป้งของเขาเนี่ยไม่ถึงกับเป็นสีขาวโพลนนะคะ จะออกเป็นสีครีมครีมนิดนึงนะคะ ตัวตลับก็จะเหมือนสไตล์ของชาลอตเลยค่ะ ก็จะมีสแตมป์ตัวคำว่าชาลอตแล้วก็มีดาวอยู่ข้างในนะคะ เปรียบเทียบกันนะคะกับของ NARS เดี๋ยวเรามาดูตัวเนื้อแป้งข้างในกันนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่วรรณจะทดลองใช้แป้งของชาลอตตัวนี้นะคะ ในการเซตผิวนะคะ วันนี้พี่วรรณได้ทำการแต่งหน้านะคะ ลงสกินแคร์แล้วก็ลงรองพื้นนิดนึง แล้วก็คอนซีลเลอร์ในการปกปิดฝ้ามาแล้วนะคะ บางส่วนแล้วก็เซตด้วยแป้งฝุ่นมานิดนึงนะคะ คราวนี้ก็จะทดลองใช้แป้งตัวนี้นะคะของชาลอตในการเซตอีกทีนึงนะคะว่ามันจะช่วยในการทำให้ผิวเราเนี่ยดูเบลอแล้วก็คุมมันได้แค่ไหนนะคะ ก็ดูนะคะตรงนี้ผิวเห็นไหมคะ ยังมีความมันๆวาวๆหน่อยนึง สำหรับแป้งตัวนี้เขาบอกว่าเซตไปแล้วมันก็จะช่วยในเรื่องของคุมมันนะคะ แล้วก็ช่วยเบลอผิวนะคะ ทำให้ผิวดูสว่างขึ้นด้วย ช่วยในเรื่องของการเซต รองพื้นหรือคอนซีลเลอร์ที่หน้าก็ได้ค่ะ เดี๋ยว ลงแค่ ครึ่งหน้าให้ดูนะคะ ลองดูผิวด้านที่ยังไม่ได้ลงแป้งนะคะ กับด้านที่ลงชาลอตอันนี้ไว้ สำหรับคุณสมบัติของแป้งตัวนี้นะคะเขาไม่ได้เน้นในเรื่องของการช่วยปกปิดผิวนะคะแต่ช่วยในเรื่องของการ เบลอผิวให้สวยขึ้นแล้วก็สว่างขึ้นแค่นั้นค่ะคราวนี้เดี๋ยวพี่วรรณจะมาทดลองใช้แป้งอีกตัวหนึ่งนะคะเปรียบเทียบให้ดูกับของ Nars ซึ่งมีลักษณะแป้งคล้ายๆกันค่ะแต่ว่าของ Nars ตัวนี้เนี่ยตัวแป้งเนี่ยของเขาก็จะมีประกายวิ้งวิ้งนิดนึงนะคะแล้วก็เนื้อก็จะออกเป็นโทนขาวๆเหมือนกันเดี๋ยวให้ดูเปรียบเทียบสีกันนะคะว่าระหว่าง2ตัวนี้สีมันเป็นไงบ้างค่ะ ให้ดูโทนสีนะคะระหว่างสีของ Nars ตัวนี้นะคะแล้วก็ของ Charlotte Tilbury เห็นไหมคะตัวสีเนี่ยค่อนข้างจะมี ความต่างกันอยู่นิดนึงนะคะตัวนี้เนี่ยจะมีเป็นกลายวิ้งวิ้งนิดนึงแล้วก็เนื้อแป้งค่อนข้างดูเบากว่านะคะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเนื้อก็จะเป็นออก ครีมครีมนิดนึงนะคะตัวเนื้อแป้งก็จะออกเป็น matte หน่อยซึ่งทั้งสองตัวนี้ก็ช่วยในเรื่องของการเซตผิวนะคะเซตแป้งเบลอผิวให้ดูสวยขึ้นหลังจากที่เราแต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ ก็ลองดูนะคะเดี๋ยวพี่วรรณจะทดลองนะคะด้านนี้พี่วรรณยังไม่ได้เซตผิวด้วยแป้งนะคะเดี๋ยวพี่วรรณจะทดลองใช้ตัวของนาลงไปที่หน้าด้านฝั่งนี้นะคะจะได้ดูเปรียบเทียบกันค่ะว่าภายหลังจากที่เราลงแป้งชาลอตด้านนี้แล้วก็ NARS ด้านนี้ความแตกต่างของแป้งที่ทำออกมาแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นฝั่งของแป้งนางฟ้าของ NARS ตัวนี้นะคะ Finish Look ก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนด้านนี้ก็เป็นของ Charlotte Tilbury นะคะ ตัวนี้ ก็ลองดูนะคะใกล้ๆ ตัวของแป้ง NARS เนี่ยค่อนข้างที่จะมีความบางเบามากกว่านะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมีความ ทึบมากกว่าแต่ไม่เยอะนะคะ ซึ่งเมื่อเซตผิวมาแล้วเนี่ยก็จะทำให้หน้าสว่างขึ้นนิดนึงทั้งคู่เลยค่ะ แต่ว่าในส่วนของการปกปิดเนี่ยแป้ง2ตัวนี้ไม่ได้ช่วยในเรื่องของการปกปิดนะคะ แล้วก็ในส่วนของความต่างอีกอย่างหนึ่งของแป้ง2ตัวนี้นะคะ นอกจากตัวเนื้อ texture บางเบาแตกต่างกันแล้วเนี่ยก็แตกต่างกันในเรื่องของปริมาณด้วยค่ะ ตัว NARS เนี่ยเขาจะให้มาในปริมาณ10 กรัมนะคะ ส่วนของชาลอตนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะให้มาในปริมาณ 9 กรัมค่ะ ใครนะคะเคยใช้แป้งของ NARS หรือว่าของชาลอตตัวนี้แล้วนะคะ มีผลลัพธ์แตกต่างอะไรยังไงเนี่ยก็สามารถมาเม้นบอกเล่ากันในเม้นของพี่วรรณได้นะคะเผื่อจะเป็น แนวทางในการตัดสินใจเลือกซื้อของคนอื่นๆด้วยนะคะ จะได้เป็นประโยชน์กับคนอื่นๆด้วยค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้พี่วรรณก็ขอลาไปก่อนนะคะ ใครยังไม่ได้กดติดตามช่องพี่วรรณก็ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ จะได้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่ามีคลิปใหม่ๆอัปโหลดแล้วจะได้มีเสียงแจ้งเตือนกลับไปค่ะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับปีใหม่นี้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ